ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งที่และนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ฮะ
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มันเกิดมาจากบัณฑิตตกงาน
นะ
มัน
ตายแล้ว
มีช่วงชีวิตของคนเรานะที่ว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมันไม่ดีตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีทำไงดีเขาไม่เคยอยู่ว่างเขาไม่ยอมอยู่เฉยเขา
ครับ ครับ
ครับ
ก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมาคือหมูทอด
หมูทอดแล้วเอ๊ะจะเอาหมูทอดอะไรดี
อ๋อหมูทอด
ก็เลยเป็นหมูทอดบัณฑิตตกงาน
บัณฑิตตกงาน
ชื่อมันนี้เลยซะเลยหมดเรื่องเลย
คุณผู้ชมครับหนูอยากจะฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงก่อนที่จะไปพบกับเมนูนี้
อ่ะยังไงฮะ
คนเราชีวิตมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลง
ครับ
อ๋อนี่ไง
แต่อย่าลืมครับในเมื่อท่านลงเดี๋ยวก็ต้องลงไปอีก
อะไรอ่ะ
ขัดทำไม
มันต้องให้กำลังใจ
ขัดทำไม
อ๋อ
ดิ
ก็ขัดที่ว่ามีขึ้น
ไม่ใช่ไอ้พวกไม่ได้แต่งงานมันจะเป็นอย่างเงี้ย พวกที่มันไม่ได้แต่งงานก็จะเป็นอย่างงี้ใช่
ใช่ไหม
ลงแล้วต้องคืน
ไหม มันจะอย่างเงี้ยท่านผู้ชมไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีพอลงไปแล้วลงไปอีกก็สักพักแฟนก็จะเลิกนะฮะ
ไม่เลิกครับไม่เลิกไม่เลิกตอนนี้ผมล่ามโซ่ผูกผมอยู่ที่บ้าน
ดีมากเลยนะฮะเขาทำหมูทอดซึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วท่านจะบอกเลยว่า ในโลกยุคใหม่ต้องทำงานแบบนี้จริงๆต้องเนียบเฉียบหรูแบบนี้จริงๆ
ครับ
อ่ะ
แล้วมันอร่อยจริงๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธาราพลสุรสรางหรือคุณเหน่งจากร้านหมูทอดบัณฑิตตกงาน
ตกงาน
สวัสดีครับ
เหน่งสวัสดีครับเหน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครับ
นี่เลยเหน่งสวัสดีครับ เหน่งจริงๆเมื่อกี้ที่พี่พูดไปถูกต้องใช่ไหมว่าจริงๆมันเกิดจากเราเคยตกงาน
จริงๆเป็น2ครั้งเลยครับ
สองครั้ง
ครั้งแรกปี 40
อืม
อันนั้นยุคต้มยำกุ้ง
ใช่ใช่ใช่
ฟองสบู่ฟองสบู่
ใช่ครับใช่อันนั้นแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับโควิด
อืม
อ๋อ
นะครับ
สดๆร้อนๆเลยรู้สึกยังอุ่นๆอยู่เลยฮะ
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
<laughs> เอา
เมื่อมันเกิดขึ้นมาจริงๆเราต้องเอาตัวรอดให้ได้
ครับ
อืม
ต้องสู้ครับชีวิตเพราะว่าผมมองว่าถ้าเราหยุดอยู่กับที่
อืม
แล้วคนอื่นเขาเดินมันก็เหมือนเราถอยหลัง นะครับถึงแม้เราจะเดินช้าๆแต่อย่างน้อยเราได้เดินไปข้างหน้า นะครับมันก็ได้เหมือนก้าวไปข้างหน้านะครับ
คุณจะเปิดอบรมเมื่อไหร่ครับ
ไม่ใช่
เขาดีเขาดี
ไม่ใช่
เขามาแบ่งปัน
ไม่ใช่เขาพูดดีอะ
ไม่ใช่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจครับ
แต่เขาพูดดีเขาทำถูกเขาไม่ได้พูดอย่างเดียวด้วยเขาทำ
ครับ
และสิ่งที่เขาทำที่มาออกรายการเราได้ไม่ใช่เพราะเขาพูดดี
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เขาทำมันดีจริงๆท่านผู้ชมจะได้ชมเมนูที่เขาเอามาให้วันนี้คือเมนูหมูทอดซึ่งมันมหัศจรรย์ในการทำงานเขามากๆเดี๋ยวผมจะไล่ให้ท่านผู้ชมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและกระบวนการมันเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมครับกับหมูทอดบัณฑิตตกงานเมนูหมูทอดนี่ที่ไหนครับ
ที่บ้านเลยครับที่บ้าน
นั่นลูกแล้วก็
อันนี้ก็ภรรยากับคุณแม่สูตรของคุณแม่ครับ
อ๋อภรรยาเหรอครับนึกว่าลูกนะครับ อ๋อเหรอครับครับ เริ่มต้นจาก
<laughs> เริ่มต้นด้วยข้าวเหนียวก่อนครับข้าวเหนียวผมนี่สูตรพิเศษเลยนะครับต้องใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอายุ3เดือน มากกว่านั้นก็ไม่ได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้
ต้องเอาไปแช่ทิ้งไว้ 1 คืนก่อน
1คืนครับ
แล้วเสร็จเอามาใส่หวดแล้วเมื่อกี้เราเห็นใส่ใบเตยลงไปแล้ว
มาใส่หวด ใส่ในน้ำนะครับ
ครับ
ข้าวเหนียวจะได้หอมนึ่งไว้ประมาณ7นาที
นึ่งข้าวเหนียว7 นาทีนะท่านผู้ชมฟังดีๆแล้วก็
ครับ แล้วพอสุกแล้วเนี่ยเราเรียกว่าหักคอ
นี่หักคอมัน
นะครับแล้วก็คนจริงๆมันมีสูตรเคล็ดลับ ในการมวนด้วยน้ำแล้วทิ้งไว้จนครบ10 นาทีข้าวเหนียวจะออกมานุ่มทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังทานได้
ก็ยังนุ่มอยู่นี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรายละเอียดกันนี่ใส่ซีอิ๊วเท่าไหร่
ครับ ใส่ซีอิ๊ว30 ออนซ์ครับ
30 ออน
ต่อหมู10 กิโล
ครับน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย60 ออนซ์ต่อหมู10
ครับ
กิโลแล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่น1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับแล้วก็นำมาเคี่ยวบนไฟอ่อนๆนะครับคนให้เข้ากัน
ครับ
ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องใจเย็นเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย มันจะออกกลิ่นมาไหม้นิดๆเพราะฉะนั้นถ้าใช้ไฟอ่อนมันจะแล้วก็เตรียมหมูสันนอก
ครับเข้าใจครับ ครับ
นะครับที่เราเตรียมไว้
สไลด์บางแบบนี้
สไลด์บางเป็นเส้นยาวๆเลยครับเพราะว่าจะง่ายต่อการตาก
ครับ แล้วใส่น้ำที่เมื่อกี้เราเคี่ยวไว้น่ะ
ใช่ครับ
ลงไป
ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุก อ่าฮะ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมง
นี่
นะครับน้ำมันจะได้เข้าไปในตัวของหมู
ทิ้งไว้ ครับ
นะครับเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนการตาก
หลังจากนั้น ฮะ
ซึ่งผมตากบนถาดสเตนเลส นะครับทำความสะอาดทุกครั้งเพราะว่าเราเน้นคุณภาพกับความสะอาด
ครับ
จะเห็นว่ามันเป็นเส้นยาวๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตากอย่างนี้เพราะว่าจะง่ายต่อการกลับ
ครับ
นะครับตากไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมง
เสร็จแล้วเอาไปตากแดด
สีหมูจะสวยเลยครับตากมานะครับ
นี่ 2 ชั่วโมงผ่านไป ดูดิตากบนหลังคาบ้านเขาด้วยนะครับเนี่ย
แล้วก็มา ใช่ฮะ มาตัดให้มันพอเป็นชิ้นพอดีคำถึงค่อยเอาไปทอด
นี่ฮะนี่
ก็จะสังเกตว่าชิ้นมันจะสวย
เท่ากันสวย
ครับผม
เวลาทอด
ทอดนี่ก็ใส่เตาทอดที่อุณหภูมิ140 องศานะครับประเด็นคือต้องใช้น้ำมันใหม่ทุกครั้ง
หมายถึงว่าทอด1ตะกร้านี่เสร็จแล้วน้ำมันนั้นเอาทิ้งเลย
เยอะกว่านั้นครับประมาณเยอะกว่าตะกร้าแต่ว่าน้ำมันเนี่ย
อ๋อ
ครั้งหนึ่งต่อครั้ง
อ๋อ
นะครับแล้วทิ้งเลยเราไม่เคยใช้น้ำมันเก่า
ไม่ซ้ำเลย
ครับเพราะนั้นมันจะทำให้หมูเราเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้20 วันโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
อ๋อ
นะครับสีสันก็ออกมาสวยทานคู่กับข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ตั้งแต่แรกเมื่อสักครู่นี้ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นเมนูหมูทอดครับ เป็นไงคุณณวัฒน์
โอ้เจ๋งเลยเนี่ย
ครับ
เก็บไว้ได้อย่างเงี้ย
ครับ
ร้านพี่เน่งอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ปากเกร็ดครับ
อยู่ตรงไหนนะฮะ
ปากเกร็ด
อยู่ปากเกร็ดครับ
ตรงใกล้ๆ
อยู่ตรงห้าแยก
แถว
อะไร
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดอ่ะ
ก็
ห้าแยกปากเกร็ด
ห้าแยกปากเกร็ด
ครับ
ชื่อ
โอ้พี่
ผม
ร้านเลย
เน่งบอกอยู่ปากเกร็ดปากเกร็ด
หายตายเลยนะ
โอ้โหหนูหาตายเลยหาตายเลย
เอางี้อยู่หลังวัดชลประทานเลยครับ
จบ จบ
นะครับเดินจะออกจาก เมนหลังวัดมาได้เลย
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
น่ากลัวนะเขาส่วนเข็นเข้าไปเลย
อธิบายทาง
จะไปทำอะไรที่เมน
อธิบายทางน่ากลัว
อยู่ซอยหลังวัดชลประทานครับ
โอเค
อ๋อจริงๆมันคืออย่างนั้นนั่นเองนะฮะเป็นร้านเลยแล้วเราก็ขายเนี่ยแหละคือหมูทอดของเรานี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ยังไม่ทอดเรียบร้อย
ใช่ไหมครับ
อันนี้คือแบบยังไม่ทอด
ตอนนี้ผม
อันนี้เป็นชิ้นแผ่นๆยาวๆครับยังไม่ได้ทอด
เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ทีละเรื่องได้ไหมขอไล่ตั้งแต่เมื่อกี้ข้าวเหนียว
อ่า
ท่านผู้ชมเวลาที่ทำมาแล้วข้าวเหนียวเวลาที่ทำมาส่วนใหญ่แล้วมันจะแข็งๆใช่ไหมนี่มันเป็นวิธีการนึ่งข้าวเหนียวที่มันจะไม่แข็งมันอยู่ข้ามคืนอยู่วันยังมันก็ยังนุ่มอยู่มันยังนุ่มฟังดีๆนะผมพูดให้ฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อแรกคือข้าวเหนียวที่ใช้คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูจังหวัดเชียงราย
ฮะ
ครับ
ครับ
นะของเขานะนี่เขาพูดอย่างนี้ว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูจังหวัดเชียงราย
อายุ
อายุ
3 เดือนครับ
3 เดือนหมายความว่าไงหมายถึงว่าเก็บเกี่ยวมาแล้วก็เก็บอยู่ประมาณ 3 เดือน
ทิ้งไว้3 เดือน
ทิ้งไว้ 3 เดือนใช่ครับ
เท่านั้น 3 เดือนหลังจากนั้นเวลาที่เอาข้าวนี้มาเนี่ยท่านผู้ชมให้เอาแช่น้ำไว้1 คืน
ก่อนแช่เนี่ยก็คือจะต้องซาวข้าวเหนียวล้างประมาณ 5-6 ครั้ง
ล้างให้สะอาด 5-6 ครั้งก่อน
ครับเพื่อให้สะอาดแล้วก็ไม่มียาง
ไม่มียาง
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันสำคัญตรงไหนไอ้ที่ว่าล้าง 5-6 ครั้งที่ไม่มียางเพราะข้าวเหนียวแล้วมันเกาะตัวกันนั่นน่ะก็เพราะไอ้ยางนี่ละ
ใช่ฮะ
เขาก็พยายามอย่างยิ่งที่จะเอาไอ้ยางนี่ออกให้หมดล้างก่อน
ใช่
5-6 ครั้งคุณอ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปแช่ทิ้งไว้1คืน
1 คืนครับ
1คืนหลังจากนั้นออกมาเวลาที่เอามานึ่ง
หนึ่ง
นึ่งเนี่ยก็ก่อนที่จะนึ่งเนี่ยก็จะต้องล้างน้ำอีกครั้งหนึ่ง
ข้าวเหนียวเมื่อที่อัน
อ๋อ
ใช่ฮะ
ที่แช่ไว้แล้ว
นั้นนะ
ที่แช่ไว้ข้ามคืน
เพราะว่ายางมันออกมาทิ้งไว้ไง
ครับ
อ๋อ
ยางมันจะออกมาทิ้งไว้1คืนถูกไหม
เพื่อให้สะอาด
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยล้างอีก1ที
ครับ
แล้วจึงเอามานึ่งแต่เวลานึ่งจริงก็คือใส่ใบเตยลงไปในน้ำก่อนและที่เวลาใส่หวดเข้าไป7นาทีเท่านั้น
ใส่ในน้ำใบเตยครับ
พอ7 นาทีผ่านไปเอามากระดกนะที่เขาเรียกว่า
ครับ หักคอครับ
หักคอ
หักคอนั่นแหละมากระดกนั่นแหละดุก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 น่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้ว นึ่งต่ออีก3นาที
2-3 นาทีครับ
เป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ครับ
ครับผม
กระบวนการนั้นข้าวเหนียวก็จะเป็นข้าวเหนียวที่นิ่มอย่างนี้ใช่
ก็จะได้แบบนี้เลย
ครับ
นุ่ม
ใช่ใช่
ครับ
จริงนุ่มจริงอ่ะนุ่ม
ใช่ นะ
แล้วอยู่ได้นานกว่าปกติด้วยเพราะ
ใช่
คือ
ยางมันไม่ค่อยมี
ใช่ฮะคือข้ามคืนก็ยังทานได้แต่ว่าก็ลูกค้าส่วนใหญ่บางทีซื้อไปที
ถูก ใช่
2-3 โล
อืม
แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นที่บ้าน
ฮะ
อืม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มาอุ่นทาน
อืม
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 โอ้มันจะอยู่ถึงแล้ว
ตอนนี้
รักไปก็หมดแล้ว
<coughs> หมูเห็นกระบวนการที่ทำทั้งหมดแล้วใช่ไหมฮะทำตามนั้นได้เลยแล้วมันอร่อยแบบนั้นจริงๆท่านผู้ชมดูสิมันเหมือนไอเนี่ยคุณณวัฒน์เหมือนเขาเรียกอะไรนะ
มันเหมือนปลาหวานนะครับ
ปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่หมู
ลักษณะ
หมูแผ่น
บอกว่ามันยาวๆไม่ใช่หมูแผ่นเนี่ยอีกอย่างเขาเรียกอะไร
ปลากระเบน
เบคอนใช่ไหม
อืม
เหมือนเบคอน
อืม
นะ
ได้คล้ายๆฮะ
นะ
ยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ดูดิมันสวยมากแล้วเขาตากบนหลังคาบ้านเขาเองเลยนะครับ คราวที่แล้วก็มีตกมาตาย2คน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาหัว
มันเหยียบ อ๋อเหรอ
คนเขา
ชิมเลยครับชิมเลยนะครับ
โอเค
อ่ะคุณดูทางนี้ก็ได้
แล้วเนี่ยที่น่ารักมากเลยครับท่านผู้ชมคนรุ่นใหม่เห็นไหมเวลาทำงานแพ็กเกจเขาดูดิมันเป็นกระดาษขาวงดงามสวยแล้วมียี่ห้อตราร้านนะฮะ
แพ็กเกจ
อืม
ใช่ไหมฮะมียี่ห้อเสร็จแล้วก็เปิด
นี่แล้วเขาก็ติดตรงสติ๊กเกอร์เนี่ยครับแล้วเขียนว่า for you นะสำหรับคุณอันนี้เพื่อ่คุณเพื่อคุณ
นี เปิดออกมานี้ฮะเปิดแพรบออกมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วตอนนี้เราไม่กินร่วมกันแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับตัวใครตัวมันครับ
เราก็ต่างคนต่างกินเห็นไหมฮะเนี่ยดูดิฮะออกมาเป็นอย่างนี้
จานใคร
แล้วดูข้าวเหนียวนะฮะที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันทั้งหมดเลยเนี่ยดูนะฮะ
นุ่มจังเลยอะข้าวเหนียว
นุ่มนุ่มเนี่ย
ครับ
ดูดิฮะมันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชมไปนึ่งข้าวเหนียวแบบนี้กันนะพักพวกไปนะเขามาบอกแล้วแล้วก็นี่ก็คือ
อืม
มันนิ่มจริงอ่ะ
นี่ครับ
อืม
นี่
ข้าวเหนียว
ชาติ
อันนี้
นุ่มข้าวเหนียว
อ๋อ
ก็จะเป็น
นิ่ม
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์
ชอบแบบนี้ คือมันจะเป็นแบบเสร็จมาเลย
มีอยู่ในนั้นเลยเหรอ
พวกพี่ได้กินข้าวเหนียวเปล่า
จริงป่ะ
อันนี้ฮะมันจะเจ๋งตรงนี้เดี๋ยว
อันนี้มีเสร็จมาเลยเหรอ
ครับ
ให้ดูนะให้ดูนะคุณเห็นน้ำมันตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
เห็นน้ำมันตรงนี้ป่ะ
อืม
เนี่ยทองคำของร้านนี้เลยอร่อย
อืม
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ ทานโทษนะมันห่อเท่าไหร่แบบนี้
ห่อละ25 บาทครับ
โอ้โหคุ้ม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 สุดคุ้ม
โอ้ยถูก
แล้วตรงน้ำมันเนี่ย อาจารย์ลอง
อร่อยโก้
เอาไม่ได้ลุงก่อน
นอกจากไปที่ร้านแล้วก็
มันเข้ากัน
ส่ง
Delivery ได้
ใช่ครับผมก็จะเป็นออนไลน์อยู่ในเพจครับ
พี่ไอหมูทอดเนี่ยเราเก็บไว้ได้เท่าไหร่นะ
เก็บไว้ได้ 20 วันครับโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยน
พอออกมาเราจะอุ่นกินยังไง
ไม่เชื่อหรอกครับ
ต้องไปลองดูที่
ไม่เชื่อหรอกบอกว่าจะเก็บ20 วันคุณผู้ชมใครจะไปเชื่อเนาะ
สุดยอดมากนะฮะย้ำทีเขามี Delivery ด้วยเข้าไปในเพจของเขา
ครับผม ครับ
หรือจะไปตรงห้าแยกปากเกร็ดก็ได้
ครับ
ลอง search ชื่อร้านดู
มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆท่านผู้ชมไม่ใช่อร่อยที่ลงตัวอย่างเดียวมันเหมาะกับยุคสมัยจริง
อร่อย
ๆ ด้วย
ถูก
มันเหมาะจริงๆนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมแนะนำและส่งเสริมเลยญี่ปุ่นมีข้าวปั้นใช่ไหมมันนึกสิถ้าไทยเรามีแบบนี้บ้าง
นะตอนเช้า
มันต้องมานั่ง
กินได้
เราต้องนึกให้เป็นเราต้องทำให้เป็น
เอาตัวรอด
ผมว่ามันสุดยอด วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธารพลขอขอบคุณร้านหมูทอดบัณฑิตตกงาน ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ท่านรอดตัวแน่ๆถ้าได้รับความอร่อยที่นี่คือมีความสุขอิ่มด้วยอร่อยด้วย
ได้ฮะ
แต่ถ้าท่านจะทำเองที่บ้านก็ต้องทำกระบวนการเขานะ
แบบนี้
ไม่งั้นจะไม่มีทางได้แบบนี้
ครับผม
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องของ
กล้วย นอกจากอร่อยแล้วนะฮะยังสามารถจะต้านอาการป่วยได้ด้วยครับ
เดี๋ยวใช้ใบเดียวเลยได้ไหม
ได้ ข้าวขาวัว ผมไม่เคยนึกเลยว่ามันจะมีอย่างนี้เหลืออยู่ในโลก
และที่สำคัญหนูขอบอกอีกนิดว่าเป็นเมนูแรกที่หนูเกิดมาแล้วกินในชีวิต
ค่อนข้างจะเป็นอาหารกลางๆสำหรับทุกคนทานได้
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม